ตอนแรกจะมีปีหน้าครับ แล้วมาเอง ก็ไม่กล้าเคลมเท่าไหร่ ผมว่าเราดูที่เนื้องานก็ได้ครับ เอาจริงๆตอนแรกครั้งแรกที่รู้ว่าตกใจประมาณหนึ่ง และเขาก็บอกว่าเขาจะไม่บอกผม ตอนนี้อายุครรภ์ใกล้จะครบ 5 เดือน
คุณพ่อค่ะยินดีด้วยค่
อุ๊ยขอบพระคุณคร
ยินดีด้วย
ั
ะ
บ
ยังไงคะข่าวดีคุณภรรยาตั้งครรภ์
ใช่ครับผมก็ภรรยาครับ คุณโฟมก็ตั้งครรภ์แล้วครับ เรียบร้อย
เออ
ตอนแรกจะมีปีหน้าครับ
แล้วมันยังไง
แล้วมาเอง
เออ
ก็คือเราน้ำยาเราก็คือแบบว่า
การันตีน้ำยาดี
น้ำยาเราก็คือแบบว่าไม่ได้เนาะ
ก็ไม่กล้าเคลมเท่าไหร่
แต่มันเค็มแล้ว
แต่ว่าใช่ครับ แต่ว่าผมว่าเราดูที่เนื้องานก็ได้ครับ
อันนี้คือการสัมภาษณ์หรือการอวด
ไม่ ผมว่าเราก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้านะ
เออแล้วเนื้อภาพรอบนี้เป็นไงบ้างคะ
เนื้อผ้าค่อนข้างดีครับ
เออ
มัน
คุณภาพเยี่ยม
คุณภาพเยี่ยมเลย อันนี้คุณภรรยาว่าไงบ้างพอรู้ข่าวว่าแบบ
ข่าวดี
มีมา
คือเอาจริงๆอะผมแบบเคยพูดในวงในวอล์กอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทั้งสองคนน่ะ เอาจริงๆตอนแรกครั้งแรกที่รู้ว่าตกใจประมาณหนึ่งครับ คือเราไม่ได้คาดคิดว่าจะมาง่ายขนาดนี้ คือด้วยความที่เราแบบไปปรึกษาคุณหมอมาแล้วนู่นนี่นั่นแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างยาก แต่ว่าพอที่แบบ มาเองโดยแบบธรรมชาติอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าแบบตกใจกันนะตอนนั้นนะครับ
ซึ่งตอนแรกเราตั้งใจจะธรรมชาติก่อนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แต่ว่าดีใจนะครับ ใช่ครับ คือเราตกลงกันว่า คือพอเราอยู่ในสภาวะนี้เนี่ย เราก็จะตั้งใจจะธรรมชาติก่อน แต่ถ้าเกิดว่ามันจนแล้วจนรอดเนี่ยมันไม่ได้ เราก็จะไป ให้คุณหมอช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครั้งแรกที่เขาบอกเราคือตอนที่จะไปเที่ยวเหรอ
ครับ
วินาทีนั้นมันยังไงจะขึ้นเครื่องแล้วมันได้รู้
คือในจังหวะนั้นตอนที่เขาเล่าอะเขาบอกว่าเขาอยู่บ้านแล้วเขาก็สั่งที่ตรวจครรภ์มา แล้วเขาก็ ตรวจ แล้วเขาก็บอกว่าเขาตกใจแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะไม่บอกผม
อ่า
จนกว่าจะไปถึงที่ตอนนั้นไปเที่ยวที่ออสเตรเลียครับ จะไม่บอกผมจนกว่าที่ไปออสเตรเลีย เพราะว่าเขาบอกว่าอยากจะไปบอกแบบว่าที่แบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านั่งเครื่องกันอีกเป็น10ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วเขาก็ถามคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่าไม่ได้นะ คืออาจจะต้องบอกก่อน เพราะว่าเผื่อแบบมีอุบัติเหตุอะไรที่แบบว่าต้องแบบให้ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้แบบช่วยกันได้ เขาก็เลยยอมบอกผม บนเครื่องบิน
อ่าเป็นมิติใหม่ในการบอกคุณสามีว่า
ใช่ครับ ที่เห็นกัน ครับ
ภรรยาท้องบนเครื่องบิน
แล้วคุณกรี๊ดไหม
ครับผม
อืม
ตอนนั้นภาพในหัว เยอะมากเลยครับแบบปึ๊บ
มันมีอะไรบ้าง
เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย นู่นนี่นั่น คือมันมีหลายเรื่องที่เราต้องจัดการใช่ไหมครับ ทั้งแบบว่า โอเค ทริปที่จะไปเที่ยวงานนู่นนี่นั่น หรือว่าเราจะแบบ บ้านหรือว่าอะไรต่างๆนานา คือมันตีเข้ามาหมดในแบบ
อ่า
คือแฟนแบบจินตนาการภาพเหมือนในหนังแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนกันแล้วคือเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ แล้วก็แบบ
อ่า
เฮ้ย หรอ แล้วก็สักพักหนึ่งก็ เฮ้ย สรุปว่าเราแบบมีลูกแล้ว
โอ้
เราก็เลย
ย
แล้วจริงๆโฟมต้องคิดแผนสองไหมว่าถ้าเราเผลอกรี๊ดขึ้นมาคนในเครื่องอาจจะตกใจก็ได้นะ
ดีใจ <laughs> ก็จริงๆก็ไม่ได้คิดเลยครับว่าถ้ากรี๊ดออกมาแล้วคนจะมองยังไงบ้าง
เออ
แต่ว่าตอนนั้นเขาก็บอกให้แบบเงียบๆอะครับ
เออ
แล้วตอนนี้อายุครรภ์ประมาณเท่าไหร่คะ
ตอนนี้อายุครรภ์ใกล้จะครบ5เดือนแล้วครับ
โอ้
ใช่ครับ5เดือนแล้ว
เป็นยังไงบ้างคุณภรรยาแพ้ท้องไหมคะ
ไม่เลยครับ คือจริงๆช่วงที่แพ้ท้องหลักๆก็น่าจะเป็นประมาณ 2-3 เดือนอะไรเงี้ยครับ 2-3 เดือน 3-4 เดือนอันนี้แล้วแต่บุคคลนะครับแต่ว่าคือของเขาอ่ะไม่ได้มีอาการแบบแพ้ท้องเลยแล้วก็มีแค่ คือยังไม่เคยอ้วกแต่ว่าแค่แบบมีอ่อนเพลียในช่วงนั้นโน่นนี่นั่นนิดหน่อยครับก็ถือว่าโชคดีแล้วก็แข็งแรง
เขาบอกว่าถ้าภรรยาไม่แพ้ท้อง
เราจะแพ้
คุณสามีจะแพ้แทน
เราอะแพ้แทน
แทนแพ้
มี
เรา
แทน
ไหมมีไหม
มีอาการไหมคะ
ไม่ครับ
แพ้ท้องแทนเมียอะไรแบบนี้
ไม่เลย
มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น
เออ
เวียนหัวเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
กับเราไหม
กินอะไรแปลก
ไม่ครับ แต่หลังๆมา เมื่อไม่นานมาเนี้ยครับเริ่มกินอะไรเหมือนแบบเหมือนภรรยาอะไรเงี้ยครับอาทิเช่นแบบพวกคือสมัยก่อนเราอาจจะไม่ได้กินยำกินอะไรมากแต่ว่าคือเขาชอบมากใช่ไหมครับแบบเขาชอบเปรี้ยวเขาชอบแบบส้มตำนู่นนี่นั่นน่ะแต่ว่า
ๆอืม
แรกๆผมก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่แต่หลังๆมาก็เหมือนเริ่มกินกับเขาอะไรเงี้ย
เออ ก็กินแซบตามเมีย
ใช่ๆก็เริ่มกินแซ่บขึ้นครับเออว่ะ
เออหรือนี่คืออาการแพ้ท้อง
หรือว่าแพ้หรือว่านี่คืออาการ
หรือว่านี่คือ
เออ
แพ้
อาการแพ้ท้อง
ใช่หรือเปล่า
ไม่นะครับ
<laughs>
ขึ้นไส้ป่าวะครับผม
ตอนนี้แสดงว่าทราบเพศแล้วหรือเปล่า
ทราบแล้วครับ
ทราบแล้วเอ๊ะเราเฉลยยังนะ
ยังไม่ได้เฉลยครับ
ยังไม่
ได้ดั่งใจไหมคะ
เราตั้งใจอยากได้2คนอยู่แล้วครับ
อ่ะ
อืม
แม่เหรอเจมส์
ไม่ใช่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 ครับไม่ใช่
เจมส์ เจมส์พูด
ไม่หมายถึงว่าเอ๊ะ
อยากได้ทั้งผู้
ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
อ๋อใช่ผมอยาก
หญิง
อยากได้สองเพศ
ได้ผู้ชายผู้หญิง เอ๊ะ
อะไรก็ได้เพศอะไรก็ได้เงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ครับคือยังไงก็ได้ครับ
แต่ไม่ใช่แฝดใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
โอเค
เพราะพี่เตรียมผ้าหนวดนะเมื่อกี้
ไม่ในฟิล์มอัลตราซาวด์ก็ไม่แฝด
โอเค
เอ๊ะอะไรวะเนี่ยใช่ครับไม่แฝดไม่แฝดครับ
แต่ก็คือ
อย่างครั้งแรกที่อัลตราซาวด์แล้วเห็นเขาอยู่ในท้อง เรารู้สึกยังไงบ้าง
เอาจริงๆอ่ะครั้งแรกอ่ะมันคือตอนที่กลับมาจากทริปออสเตรเลียครับเพราะว่าตอนนั้นเรา plan แล้วรู้กันตอนไปแล้วอ่ะแล้วกลับมาก็คือ ผมจำไม่ได้ว่าน่าจะประมาณเดือนครึ่งหรือเกือบๆแบบ2เดือนแล้วเพราะว่าตอนนั้นเขาตั้งครรภ์แล้วยังไม่รู้ไงครับแล้วก็ครั้งแรกโชคดีมากคือได้ยินเสียงหัวใจของลูกเลยครับแล้วก็แบบพอได้ยินครั้งแรกอ่ะมันก็เป็น moment ที่แบบตื้นตันมากตื้นตันมากแล้วดีใจมาก
บางคนน้ำตาไหลอะไรเงี้ยเรามี moment แบบอย่างนั้นไหมคุณพ่อ
ก็จริงๆก็รู้สึกคอมากเลยนะครับหมายถึงว่ารู้สึกแบบ มันตื้นตันมากอะ
อืม
ตื้นตันมากนะ
แล้วโฟม พอเขาดู
ได้ฟังเสียงหัวใจเออ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
เขาเหมือนกับว่าเขาน้ำตาไหลด้วยนะครับ ก็ ผมว่ามันเป็น moment ที่พิเศษมากที่ ตอนแรกเราก็ได้ยินเรื่องราวแบบนี้จากแบบว่าครอบครัวอื่นๆคุณพ่อคุณแม่คนอื่นแต่พอมาเจอกับตัวเองอะมันพิเศษจริงๆ
อืมเราตั้งใจเก็บ ก่อนใช่ไหมยังไม่ได้แบบอยากจะบอกเร็วเพราะเหมือนเพิ่งมาบอก ก่อนหน้านี้
อ๋อใช่ใช่ครับก็จริงๆ
ถือเคล็ดอะไรหรือเปล่า
เรา คือเราไม่มีถือเคล็ดครับแต่ว่าคือคุณแม่เขากังวลว่าพอเขาเจอสภาวะนี้แล้วว่าเขากลัวแบบว่าเออไม่สมบูรณ์ไหมนู่นนี่นั่นไหมเขาก็เลยอยากไปตรวจแบบโครโมโซมตรวจอะไรให้เรียบร้อยตามที่เราแบบไปตรวจกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอทุกอย่างมันเรียบร้อยแล้วอะก็เราก็พร้อมที่จะบอก
ความพร้อมของคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ค่ะต้องมีไปปรึกษาศึกษาอะไรบ้างไหมการเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ย
เอ
เตรียมตั่ว
อ มีเยอะมากครับคือตอนที่รู้เสร็จปุ๊บอะก็มานั่งไล่กันเลยว่าโอเค คือด้วยความที่คุณแม่เขา ชอบดูข้อมูลมากอะก็จะมีตั้งแต่แบบ สถานที่โอเคคอกตู้นู่นนี่นั่นของต้องแบบจัดโซนบ้านใหม่ไหมหรือว่าอะไรใหม่ไหมแล้วก็ มีตั้งแต่แบบคือผมก็ไปหาแบบสมมุติว่ามีหนังสือเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกจิตวิทยาเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากอะแล้วก็เราก็พยายามแบบค่อยๆค่อยๆค่อยๆเรียนรู้ไป
เห็นว่าโฟมอยากเลี้ยงเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีคุณ
คือ เรียกว่าเขาตั้งใจไว้ว่าถ้าเกิดว่าไหวคือเขาก็อยากจะเลี้ยงเอง
ซึ่งเราก็รอเลี้ยงช่วยเลี้ยงได้เลยสบายสบาย
ผม ได้ตกลงกันแล้วก็แบบคุยกันว่าโอเคเดี๋ยวถ้าเกิดว่าช่วงนั้นช่วงที่คลอดอะคือเราก็จะแบบไม่ได้มีไปโหมงานณช่วงนั้นเพื่อแบบเราจะได้แบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบช่วยดูแลเขา
แสดงว่าเรา plan ว่าช่วงนั้นอาจจะงด
วางแผนไว้แล้วเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
งาน อาจจะงดงานเพื่อดูช่วยคุณภรรยาเลี้ยงลูกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคืออาจจะเป็นแค่แบบช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบเป็นเรียกว่าเป็นงานต่อเนื่องแล้วกันแต่ถ้าเกิดว่างานอะไรที่แบบ เฮ้ยยังรับงานนะครับหมายถึงว่ายังรับงานแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอะไรที่งานต่อเนื่องอะคือเราอาจจะยังทำไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าแบบไปเช้าเย็นกลับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบว่าไม่ได้กินเวลาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ยังรับงานนะคะโอเค
อุ๊ย
ครับเราแต่ว่าคือผมตั้งใจอะ
แต่ว่าช่วงที่น้องจะคลอดน่าจะเป็นช่วงแบบต้นปีปลายปีอย่างนี้ปะ
ถ้าเกิด5เดือนก็ประมาณมกราครับ
เออ
อืม
ช่วงมกรา
อันนี้เรา ดูชื่อดูอะไรไว้หรือยังคะบางคนอาจจะแบบมีในใจบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีในใจแล้วครับ
ไอ้
ก็คือตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับคือคุณแม่คือตั้งแต่คุยกันแรกๆครับเขาก็จะมีชื่อที่แบบอยู่ในใจอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ ถือว่าเกือบๆ final
อ่า
ที่มีชื่อไว้
แต่ก็ยังจะไม่บอกเพศเนาะ
อ่าคุณ
รอลุ้น
แม่บอกว่าให้บอกตุลาครับ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
คือตอนแรกเขาไม่บอกผมด้วยครับ
อ๋อ
เอา
ใช่เขาอยากให้
เอา
ผมไปลุ้นพร้อมๆกัน
แต่ตอนนี้เจมส์ก็รู้แล้ว
แต่พอดีว่าตอนนั้นวันนั้นเขาแบบคุณหมอโป๊ะครับ ยื่นเอกสารมาแล้วผมแบบตาไวมากเลย
เออ
แต่ผมก็เอ๊ะอ๋อเห็นแล้วอะไร
เออ
แต่ตอนแรกเขาไม่เลยครับเขาไม่บอก
เอออันนี้เราว่ามองภาพตัวเองเป็นคุณพ่อไว้ยังไงบ้าง
ถ้าเกิดว่าใน part ของการเลี้ยงลูกอะคือผมก็ตั้งใจที่จะดูแลทั้งภรรยาแล้วก็ลูกอะแบบให้ดีที่สุดอันนี้คือ
ค่ะ
สิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดว่าเป้าหมายของตัวเองก็ไม่ได้มีอะไรเลยก็คิดว่าน่าจะเป็นคืออยากเป็นคุณพ่อที่หล่อมาก
โอ้
โอ้
มีแค่นั้นมีแค่นั้น
เออ มีแค่นั้นเลย
มีแค่นั้นครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าในส่วนของใน part ของการดูแลครอบครัวอันนี้คือตั้งใจแล้วก็แบบพยายามแบบศึกษาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดของตัวเองก็ ตั้งใจว่าจะให้ดูดีมากครับ
เลิศ
อันนี้
แต่เขาบอกว่าเราเตรียม spoil แล้วนะเราเป็นจอมแบบ spoil เลยไม่แบบตามใจ
เออ
แล้วคุณภรรยาเขาวางแผนยังไงบ้าง
เอาจริงๆก็ใช่ครับ เขาวางแผนยังไงอะครับ ก็จริงๆไม่ได้มีวางแผนหมายถึงว่าเราเตรียมการไว้เออว่ะ
นะ
เขา คือวางแผนไว้หมดแล้วแหละครับ คือตั้งแต่อะไรวะ
เราหรือเขาเช้าเหรอ
หมายถึงว่าเขาวางแผนยังไงบ้าง
เออ
ก็วางแผนไว้หมดเลยครับในแต่ละขั้นตอน1 3 4 5จนไปถึงคลอดจนไปถึงเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เรียกว่าเกือบทั้งหมดแหละครับ
ลุงเกสจะให้ของขวัญเอ้ยเขาเรียกนะให้ของรับขวัญหลานทองกี่บาทดี ได้ถามยังรับขวัญหลาน
จริงๆพี่เกณฑ์ก็เป็นคนแรกๆที่รู้นะครับคนแรกๆที่รู้แล้วก็ เขาก็น่าจะเบี้ยวมาตั้งแต่
เนาะ
ตอน
งานแต่ง
งานแต่ง
ไม่ตอนนี้ร้านทองนางเขาท่วมอยู่
ก็แต่งงานแต่งแล้ว
น้ำลดแล้ว
อ๋อ ครับใช่เพราะว่าพอเพชรบูรณ์เสร็จปุ๊บที่บ้าน
พิจิตรน่าจะโดน
พิจิตรลง
พี่จิตรแม่เพิ่งส่ง
เออ
วิดีโอมาให้ดู
โดนไหม
ตอนนี้เข้าหลังบ้านแล้วครับ
โอเค
ใช่ตอนนี้เดี๋ยวอาจจะต้องกลับไปดู
เออ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ได้ครับ
ค่ะอินเสิร์ตหน่อยนะคะ
ก็ไปดูบ้านที่
กลับ